ในงานเดียวกันนี้ครับคุณผู้ชมทางจังหวัดอำนาจเจริญเองเพิ่นก็ได้มีการร่วมกันครับสืบสานการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละอำเภอที่มีการชูความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภออีกนำครับ ที่เวทีกลางงานประเพณีหีด 12 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี 2567 บริเวณสนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญนี่แหละครับนายเทพรัตน์ตันตยานนท์ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและกับประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญร่วมชมและก็ให้กำลังใจนักแสดงจากอำเภอปทุมราชวงศาอำเภอหัวตะพานอำเภอชนุมานและก็อำเภอพนาที่มีการจัดชุดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของนะครับท้องถิ่นของตนมาร่วมแสดงในงานประเพณีหีด 12 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี 2567 เพื่อเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่นะครับโดยมีการใช้การแสดงประกอบด้วยการแสดงกองยาวจากโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญการแสดงวัฒนธรรมของอำเภอประทุมราชวงศาในการแสดงหุ่งเฮืองเมืองถ้ำปทุมราชวงศารวมไปถึงการแสดงนะครับวัฒนธรรมของอำเภอหัวตะพานในชุดการแสดงรำเซิงผ้าขิดถิ่นหัวตะพานนะครับการแสดงวัฒนธรรมของอำเภอชนุมานในชุดการแสดงรำกองเสงนะครับ
อืม อืม
การแสดงวัฒนธรรมของอำเภอพนาในชุดการแสดงลำปงร่างนะครับชุดอ่อนซ่อนเมืองพนาและกับปิดท้ายนะครับโดยผู้แสดงจากอำเภอปทุมราชวงศาอำเภอหัวตะพานอำเภอชนุมานและก็อำเภอพนาร่วมกันครับฟ้อนในบทเพลงอ่อนซ่อนอีสานครับ
ค่ะเห็นการแต่งกายแล้วเพิ่นก็สิมีลวดลายสวยงามต่างๆแต่ก็สิเห็นเอกลักษณ์ก็คือต้องมีผ้าขาวม้า
ครับ